เอาไปฉันพาไปฉันก็ไปแต่ หลานไปนอกนี่ถูก โกง
แล้วยังไงอะทำไมไปนอกแล้วกลับมาไม่มีเงินมาผ่อนเขาแล้ว
เขาโกงด้วยครับ
ยายเป็นไงบ้าง แล้วยายจะไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่จากอยู่ไหนเอง เสียใจจริง
ทำไมอะ
บ้านอยู่ให้เขาไล่ให้ ทำไงอยากให้นายช่วยนี่เอง ก็ไม่มีที่อยู่
ทำไม
ก็เขาไล่เอง
แล้วทำไมเขาถึงไล่
พูดไม่ได้ก็พูดไม่ค่อยเยอะเลี้ย
ร้องไห้จัง
อันนี้บ้านหลังนี้อยู่กันสี่พี่น้องนี่เหรอคะ
ค่ะ ก็เอาที่ดินไปไว้จะเขากู้เงินค่ะ
อ่า
หลานจะไปนอกค่ะไม่ได้ไปค่ะ
อืมปีมาละ
หลายปีแล้วค่ะฉันก็จำไม่ได้ค่ะ ก็จะถูกยึดแล้วก็เขาขับไล่ค่ะ
อืม
ไม่มีที่อยู่ค่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
จะให้ท่านช่วยค่ะ ฉันอยากจะให้ทนายช่วยฉัน ได้เป็นบ้านอยู่ค่ะ ฉันจะไม่รู้จะไปอยู่ไหนแล้วค่ะ กลางคืนก็นอนไม่หลับค่ะ
ร้องไห้ทั้งคืนเลย
ขึ้นศาลฉันก็ยกมือคัดค้านเขาก็ไม่ให้ยกค่ะทนายอะ มีที่อยู่อาศัยแล้วค่ะ วันที่17นี้เขาไล่ออกจากบ้านแล้วค่ะ ยังไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนเลยทนายนะ บอนช่วยฉันพี่น้องสี่คนพี่น้องให้หาที่อยู่ให้หน่อยเถอะค่ะ ตอนนี้มีที่อยู่อาศัยแล้วค่ะ ที่ทำกินก็ไม่มี ที่อยู่อาศัยก็ไม่มีแล้ว วันที่17นี่เขาไล่ฉันออกจากบ้านแล้วขนของค่ะยังไม่มีที่อยู่เลย
จับสองหนแล้ว
แล้วทำไง
ไปที่ศาลนะ ไปเสีย
ก็จับเรื่องอะไรอ่ะ
นี่เรื่องนี้ค่ะ
ก็เรื่องนี้
เรื่องเนี้ย
เสียไปคนละพันไปแล้วเสียค่าปรับ
อืม
งวดวันที่17นี่ก็ ทำไมออกก็จับอีกแล้วจับติดคุก
อืม
มาติดคุกมาจับฉันอีกวันที่17ฉันก็ยอมตายในคุก ฉันไม่มีเงินที่17จะเขามาสั่งจับฉันไม่ออกจากบ้านเขามาจับแต่คนแก่สี่คนฉันยอมติดคุกค่ะฉันยอมตายในคุก
ช่วยฉันหน่อย
ช่วยฉันหน่อยนะคะท่าน ขอช่วยหน่อยเถอะ ไปหลังโน้นค่ะ
อืม
หุ่งฟื้น
นี่บ้านยายนะ
ค่ะค่ะหลังนี้ค่ะ
อืม
โทรทัศน์ก็ไม่มีดูนะ
มา
แย่เดินมา ต้องพูดดังๆค่ะ พอจะล้ม ดีหันหน้ามางี้
ปวดขาปวดขาปวดขาเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉันถึงตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ของพี่สาวเขาอยู่ในพื้น
อยาก มาร้องเรื่องอะไร
มาลองที่ความเป็นธรรมอยากจะ ขอซื้อบ้านคืนจะไม่มีอะไรอยู่ก็แล้วครับ เพราะว่า คนแก่ก็ตั้งหลายคน ครับ
แล้วมันเกิดจากอะไรคะ
เกิดการที่ว่า หลานเอาไป นอกกัน ครับแล้วก็
ปีไหน
ไปไต้หวันครับ ก็ไปนั่นปุ๊บทีนี้ไปก็ถูกหลอกอะไรก็ไม่มีตังค์ ทีนี้ก็มานั่นก็ พวกเจ้าหนี้ก็ ทำเขาเอา5%แล้วก็มา ทำมาเป็น15%ต่อปีตอนขึ้นศาลครับ ตกลงกันที่650,000จ่ายไปได้120,000เหลือ530,000พอ530,000ปุ๊บ แล้วก็ ขายทอดตลาด เจ้าของเจ้าหนี้ได้เคาะ ให้ผมกลับมาเอาเงินบ้าน แล้วกลับไปเคาะเสร็จ แล้วผมก็ถามว่าหัวหน้ากรมบังคับคดีผมจะทำง่ายได้มั่ง ก็ไม่ทำอะไรให้บอกคุณทำอะไรไม่ได้แล้วเงี้ยครับ แล้วมาตอนหลังว่า คัดค้านภายใน15 วันก็ไม่เคยบอกให้ผม จนเรื่องล่วงเลยมานาน ผมก็ไม่รู้จะทำไงผมก็วิ่งไปหาทั่วมดหาอัยการ มาไกลเกลี่ยก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาไม่มา ครับ แล้วก็มาขึ้นศาลกันแล้วก็ขับไล่ แล้วก็มา แจ้ง จับผมพวกผมกันอีกขับไล่ ให้ออกในพื้นที่แล้วจะให้ผมออกภายในวันที่17 มิถุนายนนี่ครับต้องขนย้ายออกให้หมด ถ้าไม่ออก ก็จะแจ้งจับ ครับ ผมก็ไม่มีที่พึ่งแล้วผมก็ไม่รู้จะทำไงกันแล้วคนแก่ก็นักหนายังไงผมก็ ไม่รู้จะไปไหนแล้ว ถ้าไม่งั้นก็จะต้องเหลืออย่างเดียวครับ ฆ่าตัวตายกันให้หมดเลย ไม่ต้องอยู่กันในนี้แล้ว เพราะว่ามันไม่รู้จะทำไงครับ ไม่มีใครช่วยเหลืออะไรได้เลยครับ หาทนายขอให้ช่วยเหลือหน่อยได้ไหมครับ ครับ ทนายจะได้ช่วยเหลือครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้หมดหนทางแล้วครับ ต้องเลี้ยงคนแก่ด้วยอะไรด้วยครับ
เพราะเป็นที่ของฉันค่ะ ฉันยอมตาย คืนจะไม่ได้นอนเลย
ครับ ขอวิงวอนให้ทนายที่ว่าช่วยเหลือประชาชน ที่เก่งๆนะครับ วอนช่วยเหลือผมหน่อย ผมก็ไม่มีที่พึ่งแล้ว อยาก จะให้ช่วยเหลือผมสักหน่อย เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าสุดท้ายแล้วครับ
เอกสารไว้ไหม
ได้ครับเอานั่นไปก็ได้
ผ่อนได้แล้วทำไมผ่อนไม่ได้ตอนไหนเลย
ไม่ไฟดับครับ แล้วก็นี่ที่คู่กันที่ว่าอีกคู่กันนั่นนะเนี่ยนี่ที่เหลือครับถนนนะครับเนี่ยถนน